เบิร์ไม่สแกนแล้วปะมองไม่เห็นแล้วนะ ไป สแกนแล้วสแกนแล้วอยู่ตรงนี้ตัวนึง ระวังด้วย3 ตัว 4 ตัวเลยตรงนั้นอะ
เฮ้ยมันยิงใครวะนายเฮ้ยมีคนไอ้บนหัวเราเลย มาละรอดมาละรอดมาละ เจ็บ
เชื่อให้ก่อหมดว่ะตัว
สัตว์เอ้ยมึงยิงไอ้ตัวล่างแหละ
แต่ลงไปไม่ได้แล้ว
แม่น เออมอเหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่อ่ะนาย <laughs> มันเล็งเข้าหัวเลยวะ
อาจจะแม่นก็ได้